เอาละโคอีได้การไออินเวดได้การถอยแล้วเรียบร้อยครับ ตอนนี้เขากำลังถอยกันครับ เราไปดูฝั่งอ่า โคอีบ้าง ว่าอุ้มกี่เคส หนึ่งนะ
ดีนับจุนลุงรีเบิร์ทีวีพลีสรีเบิร์ทีวีบีเอบี
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอม รับชมสวัสดีเอารับชมไม่ได้กูต้องลงจากพื้นก่อน ไอ้เหี้ยเราจะลงยังไงวะเนี่ย สัตว์แล้วนึงนะอ๋อเนี่ย สวัสดีครับผม สวัสดีครับอ๋อม L ตำรวจมันเขียนว่าเอา L M P D เหรอ เฮ้ยทำไมตำรวจน้อยจังวะ จ่าแรป แรปแรปได้ยินกูป่ะแรป แรป
ไม่ง่วงนอน
แรป
ง่วงอะ
วันนี้ไปไวนะคุณ
อะไรนะ
ไม่น่าเกินตีสองวัวไปนอนอ่ะ
แรปแรปได้ยินกูป่ะ
ผมก็ง่วง แต่มันจบที่สามเนี่ยเหรอ
ฮะ
เอางี้ดีกว่าค่ายร่วมเวลาจบกี่โมง
ตีสาม
ตีสาม นี่ก็อยู่กันเด มันมีกี่วันนะผมเก็บให้หมดอ่ะเก็บเต็ม
กู
ได้ปะ
ก็ต้องเล่นเบ็ดไว้เลยอาจจะได้คนละล้านห้าอย่างเงี้ย
อุ้ยล้านห้าก็โอ้โห การแตกเกือบยี่สิบขวดอ่ะพี่รับ ถ้ารับคนอื่นได้ขวดเจ็ดห้าเนี่ยยี่สิบขวดนะ
อะไรนะ
ล้านห้านี่ถ้ารับรับมือสองกันแตกเนี่ยยี่สิบขวดแล้วนะพี่
ยี่สิบ
ขวดเจ็ดห้า ยี่สิบขวดล้านห้า
เอามาพออีกเลย
สวัสดีครับ วันนี้ชิวๆครับนั่งดูเขาเล่นกัน
เฮ้ยเบรกชัดแต่ว่านะข้างหลัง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 
มีมีตำรวจไหมเหรอ
มีที่อะไรมึงดูที่ไหนเนี่ยมีตำรวจที่ไหนเนี่ย อะไรวะ เฮ้ยเบาๆ
อุ้ยโทษครับโทษครับภาพมันตรง
เอาดีๆไม่ใช่เบรก
มาดูนักข่าวมาดูนักข่าว
มึงจะหลายรอบแล้วรถเนี่ยไอ้เหี้ย
มันไม่โดนนะเมื่อกี้
ไม่โดนไอ้เหี้ยอะไรชนเขาก็เด่นไปโดนคนเขาน่ะ
ไม่ก็รถเราไม่โดนแต่ภาพมันไป
ไม่โดนไอ้เหี้ยอะไรโดน
รถผมอะภาพผมไม่โดนไง
รู้แล้วมึงก็รู้ว่ามันเป็นอย่างนั้นมึงก็ไม่ควร
ไม่เป็นไรพี่ถือว่าถือว่าเป็นนี่รับระงับเหตุ
แต่ดิมันแค่บัมไปต่อเมื่อกี้มันตีกัน
มันตีกันไอ้เหี้ยมันบัมเหี้ยอะไรสัตว์ ไอ้เหี้ยมันตีกันไอ้โง่
มึงมึงชุบไหม โดนล็อกแล้วกู
โอ้ยเหี้ย เหี้ย โอ้ย
พี่ขับลงลงกันเนาะ
ชุบเขาชุบ
แลบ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 
เฮ้ยเขาอยู่บนรถเขาอยู่บนรถยิงเขาลงรถ
บนรถหน่อย ได้เพื่อนบ้าน
เพื่อตายแล้วเพื่อตายแล้วเพื่อตาย แล้วเพื่อตายแล้วเพื่อตาย
มึงไปชุบเพื่อนนะตื่นแล้วชุบเพื่อนนะ เดี๋ยวกูยิงให้ กินยากันเดี๋ยวว่าถ้ากินบอกนะ ถ้ากินยาการเล่นไปก่อน
เย็ดเย็ดเย็ดจัดแล้วจัดแล้วสั่งจัดแล้วสั่ง จัดแล้วสั่ง คิวโคตรเยอะอะไอ้สัตว์ตำรวจไหววันนี้เอาดี ฮึบฮึบ ฮึบปาดปืดนั่นไง ตำรวจตายหาโคตรเยอะ ยิงดิสวย สวยจัด
ตายปะ ชุบชุบชุบไปก่อนนะชุบไปก่อนนะ ไอ้ตาตาตาชุบช็อกหน่อย
สนามเซนต่อย
ชุบชุบพี่ช็อกชุบพี่ช็อกชุบพี่ช็อกแล้ว
ชุบไปก่อนแล้วชุบไปก่อนแล้ว
ดูดิมันมาบุกเขาอย่างหง่อมเหงี่ยมมากไอ้เหี้ยตำรวจบุกเขาอย่างหง่อมเหงี่ยมมากไอ้เหี้ย
ตอรอนี่หน่อย
ชุบยิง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 สวยสวยจัดสวยจัดสวยจัด
เหี้ยจะปัดอยู่แล้วเมื่อกี้
ยิงนี่แล้ว
แข่งไป
เงินเพื่อนตายนะไอ้เหี้ยโหดูเลือดมันดิมึงดูเลือดกระกอบมันดิ
ตายหรือเปล่าชุบ
มึงดูเลือดกระกอบตำรวจดิเอาผมไม่ใช่นี่หว่าไอ้สัตว์
ตอรอตาย
ตายหรือเปล่าน้อง
วิ่งขึ้นรถมาเนี่ยยิงดิยิงดิแล้วสวยจัด
ไอ้ตัวนี้ไม้ซ้ำนะไม้ซ้ำแล้วยิงตอรอบนรถหน่อย
เตะตลอดดิ
เตะไม่ลงพี่เตะเตะไม่ลงเตะไม่ลงเขาล็อกรถ บ้านหน่อยพี่มาบ้านหน่อยไฟไฟหลวดไฟหลวดไฟใหญ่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 ยิงยิงเต่าลงหน่อยพี่ยิงเต่าลงหน่อย
ไอ้แล้วมึงไม่สนใจมันเลยเหรอไอ้สัตว์
ยิงเต่าลงยิงเต่าลงหน่อยยิงเต่าลงหน่อย
เฮ้ยไปด้วยกันนั่นแหละ
ชูยิงดิแล้วยิงยิงเอาเยี่ยกินยากันปะเนี่ย โอเครอดบ่รอดบ่รอด
มาชกเต๋มาชกหน้าลงรถอะชกไป
ยิงสวยไอ้เหี้ยยิงยากัน
ไปยิงให้ยิงวาให้
จ้าแต่ก็ยิงให้น้อยน้อย
ทำไมตำรวจยิงไม่ลงอ่ะผมงงอ่ะ
กูก็ยิงไม่ลงเหมือนกันเคยเป็นอยู่
เต่าลงปะบักปะหรือยิงไงวะ
รถตำรวจไปหุ้นเกาะดูดิยิงไม่ล่วง
โอ้ย
เรียบร้อย
แม่งพูดเอาถ้ากูลังเลเลยรถกูบักยิงไว้เนี่ย
ถอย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  ถอยดิถอย
ใครไม่รู้
เอาแล้วครับจ่าแลบจ่าแลบ ไม้ข้างจ่าแลบไม้ข้างโดนลุมแทงจ่าแลบโดนลุมแทงเกาะรัวๆเกาะรัวๆเกาะอีกเกาะอีกเกาะอีกจ่าแลบข้างจ่าแลบไปหนึ่งจ่าแลบไปสองจ่าแลบตีมั่วเรียบร้อยจ่าแลบตายครับผมโอ้โหจ่าแลบตาย
ลุมไปลุมไปเลยลุมไปเลยลุมไปเลย
จ่าแลบตายครับผม
เขาอยู่บนรถอ่ะ
พ่นแต่ของดำพ่นแต่ของดำ
ไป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 สวย
ไอ้เหี้ย
คนนึง
มึงเคยเห็นปากฉลามในตัวพวกโคอีปะ
น้องมึงจะแยกทำไม
แดกเกอร์หนึ่ง
ไป
แล้วรีบออกไปช่วยข้างนอก
แดกเกอร์หนึ่ง
เยอะนะสวย
สวิตเบดหนึ่ง
สวยตายไปไหนวะ
เฮ้ยอย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน
บอกว่ามานี่มานี่หมอ
ย่ามึงถีบเขาลงมา
เอาพี่ถีบ
ย่ามึงถีบไปกู
พี่ถีบ ยัดยัดยัดเข้าไป
เอาสวยไป
สวยจัด
ถ้าเกิดนะ
เอาน้องโน น้องโน น้องโน
เฮ้ยออกมาเล่น
น้องโน
เรื่องออกมาเล่นนอกหน่อย
น้องโน
ชุบชุบไปคนหนึ่งก็
เฮียน้องโนอยากเอาอ่ะน้องโนอยากเอาอ่ะ
ช่วยไปละ
น้องโนเอาจริง เปียก
อย่าละเอ้ยช่วยเพื่อนหน่อยดิ
ปากพวกปากพวกเรียบร้อย
แกลองมาดิ
เฮ้ยชุบชุบใครมั่งยังอ่ะ
ช่วยไป
เชี่ย
ชุบไปจานะกูชุบไปจานะ
อย่างโหด ตอนนี้คุยโดนนะเฮ้ยอินเวดโดนนะ อินเวดโดนนะเว้ยตอนเนี้ยอินเวดโดนนะไอ้เหี้ยโคยโคยกำลังจะพลิกชนะอินเวดนะ แต่ถ้าเล่นกันหลายๆใบผมว่าโอกาสอินเวดชนะนะเนี่ย นำแล้วไงอ่ะนำกำลังโดนนี่ไงกำลังโดนทอนนี่ไงถ้าตำรวจตายห่าหมดเนี่ย ได้เวลาตั้งตัวอีกประมาณยี่สิบนาทีเลยนะ กว่าเขาจะ reset กันได้เนี่ย ไม่ธรรมดานะฮะสองร้อยใบเหรอ ฮะ
บอกเพื่อนเข้าบ้านได้พี่
เอาไม่ใช่กิจกรรมเหรอ
บอกเพื่อนเข้าบ้านได้แล้ว
What
ไอ้ไอ้
สองร้อยใบแปดสิบล้านเหรอ ไอ้เหี้ยนี่คือไอเดียไอ้เหี้ยแท็กใช่ไหม ตำรวจยี่สิบแปดหมอสิบสอง โหเหี้ยอะไรวะเนี่ย โหยสัตว์เล่นกันบ้าเกิน ไอ้เหี้ยเอาดีบ้าไปแล้วปะเนี่ย คือพวกมึงบ้ากันไปแล้วปะเนี่ย สองร้อยใบเฮีย เดิมพันแปดสิบล้านอ่ะ คุยเหอะ แท็กเสนอเซนส์สนองใช่ไหม แท็กกับเซนส์มันก็ชื่อเหมือนกันอยู่นะ เอาละครับตอนนี้กำลังไล่เคลียร์รถตำรวจนะครับอินเวดนะครับตอนนี้สถานการณ์โคอิถือครองอยู่นะครับตอนนี้สถานการณ์โคอิถือครองอยู่ถ้าในระยะยาวนะครับถ้าวันนี้โคอิทำได้ดีผมว่าโคอิน่าจะนำยาวเลยนะครับนำนำไม่ยาวมากหรอกประมาณผมตีให้ถ้ายังเล่นกันถึงตีสองตีสามเนี่ย ก็ผมมองว่าน่าจะใช้เวลา ที่โคอิ จะนำอินเวดได้ในวันนี้นะครับอินเวดไอ้โคอิน่าจะนำอินเวดได้วันนี้ครับแต่ว่าเรื่องระยะยาวเนี่ยระยะยาวเนี่ยผมผมให้ผมให้อินเวดครับเพราะว่าอินเวดมันโชว์พลังให้เห็นแล้วครับไม่ว่าตัวเองจะใกล้แพ้แต่ทำให้ตัวเองชนะได้มันโชว์ให้เห็นอยู่แล้วเหลือแต่ เหลือแต่โคอิโคอิเนี่ยไม่เคยแพ้อินเวดเลยนะมีแต่อินเวดแพ้โคอินะฮะ อาจจะเป็นแพ้ทางกันก็เป็นไปได้นะระหว่างคู่นี้น่าจะใช้เวลา เจ็ดถึงแปด ปี ผมคิดว่าอย่างนั้นนะฮะ แต่โคอิก็เช้านะครับอินเวดก็เช้านะครับ ตอนนั้นไดมอนเฮดตีกันเพราะไดมอนเฮดมันไม่ได้อยู่ดึกไงแต่สองคู่นี้ดึกนะฮะ บอกไว้ก่อนคู่นี้ดึก คู่นี้ดึกคู่นี้ดึก คู่นี้ดึกแน่ๆอะ แต่เซิร์ฟใกล้รีแล้วเซิร์ฟใกล้รีแล้วเซิร์ฟใกล้รีแล้ว เซิร์ฟใกล้รีแล้วนะครับ ขอเตือนโคอิกับอินเวดนะครับเล่นกันให้สนุกนะครับเล่นกันให้สนุก เล่นกันให้สนุก อะไรที่ไม่ควรทำก็ไม่ต้องทำนะครับแจ้งบงแจ้งใบไม่ควรมีนะครับให้สนุกเพียงพอนะครับขอเตือนอินเวดกับโคอินะครับผม ผมก็เป็นผู้ชมที่ดีที่อยากดู story สนุกสนุกภายในประเทศนะครับ เดี๋ยวเวลาจะกินข้าวกันเดี๋ยวจะมองหน้ากันไม่ติดเด้อ เซิร์ฟจะรี แต่ หนึ่งจุดศูนย์ ไม่รีครับ